สวัสดีครับป๊าป๊าครับ
สวัสดีค่ะมิตาค่ะ
ตอนนี้เป็น
เราก็มาดองกิกันอีกแล้วนะคะ แล้วเรามาดองกิกัน EP ที่
สี่แล้ว
ฮะ EP ที่
สี่ สี่แล้วลูก
4แล้วเหรอ
เออสามหรือสี่เนี่ย
มินตาคิดว่า2
โอ้ไม่สามหรือสี่แล้วลูก ก็คือเรามาที่นี่พอดีป๊าป๊าแวะมาทำธุระ
ซื้อ
แถวแถวนี้ก็เลยแวะเข้ามาที่ดองกิอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็มาซื้อหมู เพราะว่าจะไปกินหมูกระทะที่บ้าน
มาซื้อหมูกับเนื้อ อ๋อโอเค จะซื้ออะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกัน พาไปดูซิจะซื้ออะไร
มินตาจะซื้อขนมค่ะ
เดี๋ยวไหนบอกจะซื้อหมู
ก็มินตาอยากกินขนมมินตาก็จะ
อ๋อ เดินเข้ามาดงขนมแล้ว ดงขนมไม่ใช่ดงกิ ดงขนม ขนมที่นี่นะเขาเยอะมากนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นขนมของญี่ปุ่นทั้งหมด ประมาณสัก 80-90%
แล้วทำไมมีของไทยด้วยป๊อกกี้
เขาก็ผสมผสมกันลูกมีป๊อกกี้ไทยป๊อกกี้ญี่ปุ่น
ไหนป๊อกกี้ญี่ปุ่น ป๊อกกี้ญี่ปุ่นอันนี้
ไม่รู้
ตอนขนมก็น่าจะมีแค่นี้ แต่
นี่เยลลี่ พีช
เย็นนี่พีมินตาเคยซื้อไปแล้วแต่หมดแล้ว
69 บาท
มินตา วันนี้มินตาอยากกินของหวาน
ไหนอ่ะ ป๊าป๊าอนุญาตให้ซื้อแล้วเหรอ <laughs> เนียนเลย เนียน นี่ อันนี้มินตาชอบ
มินตาชอบ
เยลลี่ โอ้ โอเค สุดยอด
โอเคอันนี้มันเป็นน้ำแข็งใส แล้ว มันมี3รสมีรสเลมอนแล้วก็รสโซดาแล้วก็รสสตรอเบอรี่แต่2รสนี้น้ำตาลมันเป็นเกล็ดใหญ่ๆแต่อันนี้มันเป็นเกล็ดอันเล็กอะ
โอเค อธิบายได้ดี อย่าลืม อย่าลืมไปหาซื้อนะอย่างนี้มินตา confirm ว่าอร่อย
อร่อย นี่ไงที่มินตาเคยกินจะเอาอันนี้ เป็นหมากฝรั่งรสกล้วย เป่าได้ด้วย
อืม อืม
ซื้ออันนี้ไป
อืม19 บาท มันชื่อ Chewing Gum New Full Gum อะไร
ที่ญี่ปุ่นมันก็จะมีแบบนี้ เป็นแบบแถวแถวเยอะมากเลย
อืม ไปพาเดินไปต่อ ไป
อยากได้อันนี้
เอาหยิบไข่สะพ้ายอีกแล้ว
มันไม่มีของเล่นมันมีแต่ขนม ทำไมเขาขายเป็นอย่างนี้เลย
อืม
มันแกะไม่ได้
แกะไม่ได้
โอเค
ขายทั้งหมดเลยนี่โค้กอันนี้มินตาเคยกินโค้ก19 บาท
ยังเหลือที่บ้านอยู่
เออ ยังเหลือที่บ้านยังมีหน้ามาพูด อ่ะมินตามาเจออะไร
มินตาเคยเจอแต่แบบนี้ ธรรมดาผู้หญิงกับผู้ชายแต่นี่ว่าเจอแบบนี้
อืม
เป็นปอมปูลินหรือเรียกว่าปอมปอมกับผู้หญิง
อืมปอมปูลิน
มินตาไม่เคย
เปโกะกับซาริโอ เปโกะผู้หญิงชื่อเปโกะ
เจ็กโก
เปโกะ ไป
น่าจะได้แค่นี้เพราะนี้มันแพงมากเลย59
นี่
บาท
นี่ปอมปูลินกับเปโกะ อ่ะตัวนี้ใส่มงกุฎนะเนี่ย
แล้วคนนี้ใคร
ตัวนี้ไม่ใส่
แล้วคนนี้ใคร
ตัวผู้ชายเพื่อนของเปโกะ
แต่เราไม่น่าจะซื้อได้นะคะแพงมากเลื่ย
ช อโปโกะ นี่เปโกะกับโปโกะ
แต่ว่าไม่น่าจะซื้อได้นะคะเพราะมันราคาแพง
อืมไป
แต่ไปดูอัน
อันนี้คือโซน
เนื้อ
ของสดของแช่แข็งโซนเนื้อโซนผักโซนอะไรอย่างนี้โซนของกิน
ของกิน
นี่ ปลาดิบ ที่นี่เรียกว่าสดแน่นอน
แซลมอน
เพราะว่าขายให้คนญี่ปุ่น แท้ๆกิน
แล้วก็ให้คนมินตาด้วย
<laughs> นี่สดแน่นอนอันนี้เขาลด
มินตาชอบ
20% แล้ว จากราคา600เหลือ 500อืม
306 มันมีสีแดงด้วยกับสีส้ม
อืม โอเคไปหามาไม่
ตะกร้ามันนี้อยู่ตรงนี้
นี่โซนหมูโซนเนื้อแล้วครับ นี่เนื้อแช่แข็ง เนื้อลูกเต๋า
มี
เนื้อวากิว
เนื้อหมูสี่เหลี่ยมด้วยเป็นแบบสี่เหลี่ยม
นี่เนื้อวากิว ดูเนื้อน่ากินมาก
แล้วทำไมเขา ทำ
แฮมเบอร์
ตอนนี้ตาชักจะ เบื่อ เบอร์เกอร์อันนี้
<laughs>
โอเด้งต้มร้อนๆป้าจะอยู่กับนี้ไหม
เอาเป่าลงข้างล่าง
ได้ขนมแล้ว
รอ อ่ะไป
นี่นะคะสัญลักษณ์ของดองกิก็คือนี่เลยเพนกวินดองกิ
ไป ต่อ ขนมแล้วอันนี้ขนมเค้ก
ขนม แล้วก็ ร้านต้องการอะไรอีกคะ
<laughs> หนูว่าต้องการอะไรอีกอะคะ ในนี้ก็จะมีร้านอาหารด้วยนี่
น่ากินจัง
ร้านอาหารญี่ปุ่นในดองกิ เดี๋ยวเราจะไปจัดงานที่ดองกิ
หรอ
ใช่ ที่ดองกิสาขาเอกมัย
รสชาติใหม่
อืม
แล้ววันนี้นะคะเมื่อกี้เราเพิ่งกลับมาจาก กองถ่ายค่ะเพราะว่าวันนี้
อืม
เรามินตาไม่ได้ไปถ่ายนะคะแค่ไปดูเฉยๆค่ะ
อืมเป็นไงดูแล้วเป็นไง
สนุกค่ะ
อืม <laughs>
ทำไมเพนกวินกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้ว
อุ้ย เพนกวินนักกล้าม
นี่ไงมินตาอยากมาดูตรงนี้ มีไวน์ใหม่ๆเพิ่มมาด้วย
อืม
เนี่ย อันนี้
อืม
มีหลายรสเลย
ใครจะซื้อพวกไวน์สาเกอะไรอย่างนี้ของญี่ปุ่นก็มาที่นี่ได้
นี่มินตาอยากดูตรงนี้ เพราะ ว่ามันมีโมเดลด้วย ตรงนี้ก็เป็นพวกชุด ไปไหน ข้าวซูชิ
ที่เห็นนี้เป็นถุงเท้า ซูชิเสิร์ฟบนจานด้วย
ตรง เหรอมีจานด้วย มีถาดด้วย นี่ไง อันนี้ซูชิใช่ไหม
นี่
โดนัทก็มี
ข้าวห่อสาหร่าย
โดนัทก็มี
ซูชิห่อสาหร่าย
โดนัทใส่ห่อด้วย เอาไว้ตักกิน
เหมือนมาก
อันนี้คือถุงเท้าใช่ไหม ใช่ถุงเท้า มีลูกเจี๊ยบด้วย น่ารัก
ถุงเท้าลูกเจี๊ยบ
มีถุงเท้าอันนี้เพนกวินอันนี้หมีโคโล อันนี้แพนด้า น่ารักมากเลย
มีชุดญี่ปุ่นด้วยยูคาตะ
ยูกะตะ
อืม
หรือกิโมโน
เดี๋ยวไปดูราคาแปรงสีฟันสิ
โอเค
เจอชุด
แซนต้าโอ้โห โอ้ my god
แซนต้า ใครอยากให้คุณพ่อใส่ชุดซานต้าก็มาซื้อที่นี่ได้
ที่โรงเรียนก็เคยมีพ่อของเพื่อนมินตามาใส่ชุดแซนต้าแจกของขวัญด้วย
อืม
นี่มีอันนี้ด้วย
อืม
แขวนต้น แล้วทำไมอันนี้มันมีหาง นุ่มด้วย นี่ไงไก่ ไก่ตัวเล็ก
ไก่โอก
นี่ไง มีสโกะ499
อืม
แพงมากกว่าเท่านี้
ไป ก็พาเดินชมในดองกิมาแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย